หันขวา ก็กระเทย หันทางซ้าย ก็ยัง เป็นกระเทย มองข้างหน้า ก็เป็นกระเทย
So much more entertaining.
และนี่คือ The Last Friend Channel กับการรีวิวสกินใหม่ของลิเลียนา
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Last Friend Channel นะคะ แล้ววันนี้ก็ decklist ยูเมโนนะคะ อย่างเคย คือจะบอกว่าโยรอ deck นี้มานานมาก เพราะอะไรหรอ เพราะว่าดูความกระเทยของมันสิคะ ของไอตัวมหาปราชญ์แห่งเงาทมิฬอิซาเบล ดูยังไงอ่ะ ไม่ว่าจะมองมุมซ้ายมุมขวา มันก็คือกระเทย เป็นกระเทยที่ร่างใหญ่มาก ดูหน้าตามันสิคะ ดูยังไงก็กระเทย อารมณ์เหมือนกระเทยคาบาเร่แถวพัทยาอะไรเงี้ย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ นอกจากจะนอกเรื่องมานานแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชม deck กันก่อนเนาะ ปะ มาเริ่มกันที่เกรดศูนย์นะคะ อย่างที่เห็นไปนะคะใน list deck ตรงนั้นนะคะ ที่โยขึ้นให้ ก็คือสาเหตุที่ใส่แบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ของมันออกมาโยก็มีโอกาสไป test กับน้องปายนะคะ เอาแบบ ใส่เป็น front 5 คี3เนาะ ปรากฏว่าเล่นกับน้องปายไปประมาณ 5 เกม เช็ค front ไม่เจอเลย เช็คเจอแต่คีทั้งที่คีใส่แค่ 3 ใบ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนจาก front นะคะ มาเป็น critical นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ อาจจะเป็น เพราะ front มันไม่ชอบกระเทย มันก็เลยแบบ ไม่ยอมออกมาให้ตอนที่กระเทยเล่นอะไรเงี้ย อ่ะ มาต่อกันที่เกณฑ์หนึ่งนะคะ เกณฑ์หนึ่งของโยนะ ก็จะใส่เป็นนี่เจ้าของเก่าเนี่ยนะ จากชุด VEB อะไรเนี่ย VEB 04เนาะตัว Silver Wolf นะ โยจะใส่ไป4ใบ สาเหตุที่ใส่ก็เพราะว่าอยากจะให้ power มันถึง ยิ่งช่วงนี้มาเจสมันข้ามอนาคตมาป่วน meta นะคะ มันก็จะแบบว่าทำให้ตีค่อนข้างยากนะ ยิ่งเจอมาเจสเนี่ยคือแบบก่อนหน้านี้ตีอีน้องปายเขาไม่เข้าเลยนะคะเพราะว่าจากว่ามันยืน 18 ไง แล้วเราก็แบบหาวิธีต่อพลังไม่ถึง ไอ deck มันเป็น Excel ถูกไหม ตัวเกรด2ก็ 9,000 ตัวเกรด1ก็ 8,000 ใช่ไหมก็ base พื้นฐานมันก็อยู่ที่ 17 แต่ E มาเจสอะมันยืน 18 เพราะฉะนั้น โยก็เลยตัดปัญหาด้วยการใส่เป็น Silver Wolf นะฮะ เพราะว่า ขอแค่มันอยู่ในแถวหลังอะ่ะ มันก็จะมี power 12,000 ตลอดเวลาเพราะเทคมันเป็นคอนนะ อ่ะเกรดหนึ่งไปต่อมาก็จะเป็นของใหม่นะคะนักวิจัยแห่งศิลาดำเซซิลนะสาเหตุที่ใส่4อันเนี้ยเพราะว่าตัวเซซิลอ่ะมันมี skill ตรงที่ว่าเมื่อลงสนามนะไม่ว่าช่อง van ช่อง rear สามารถจ่ายค่า cost ด้วยการ soul blast 1ใบนะแล้วก็ส่งการ์ดบนสุดของกองลง drop zone ถ้าเกิดว่าเป็น trigger อ่ะมันจะสามารถจั่วการ์ด2ใบแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบก็คือเอามาเปลี่ยนการ์ดบนมือต้นเกมนั่นแหละไม่ได้หวังอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าได้ normal unit เนี่ยมันจะได้ทำการ soul charge ขึ้นมาแล้วก็พลังเพิ่มขึ้น 5,000 เกรดหนึ่งไปต่อมาก็จะเป็นของเก่านะคะเป็น Monoculus Tiger นะคะเกรดหนึ่งเสือเกรดหนึ่ง Monoculus Tiger skill บอกว่าถ้าเกิด เมื่อ unit เนี้ยโจมตีนะหรือ boost ให้กับ rear guard ก็ส่งการ์ดใบบนสุดลงสุสานแต่ว่าค่า cost ก็คือการ soul blast นะก็ soul blast หนึ่งส่งการ์ดใบบนสุดจากกองลงสุสานถ้าเกิดว่าการ์ดที่ส่งลงไปเป็น normal unit นะอีกฝ่ายจะไม่สามารถ call พิทักษ์ลง Guardian Circle ได้ เฉพาะตอนที่มัน boost หรือโจมตี นะวงเล็บนะ ส่วนถ้าเกิดว่าการ์ดที่ส่งไปเป็น Trigger Unit คู่แข่ง จะ call การ์ดได้เฉพาะ Trigger Unit เท่านั้นซึ่งตัวเนี้ยโยเอามาเล่นกับ เจ้าเกรด2นะคะมาทิวดาคือเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ สุดท้ายเกรดหนึ่งก็จะใส่ เป็นแทงเมาส์นะคะเนื่องจากว่า เรามีความสามารถในการโม่กองเยอะนะคะเราก็เกิดเสียดายเวลาการที่มันลง drop zone จากกองไปนะตัวแทงเมาส์เนี่ยถ้าแบบเห็นว่าการ์ดไหนน่าใช้ก็สามารถใช้ counter blast 1นะคะแล้วก็เอามันขึ้นมือได้นะฮะ
วิงวับได้เหี้ยมาก
ต่อกันกับเกรด2นะคะขอประเดิมด้วยเจ้า Geograph Giant นะคะ4ใบ ตัว Geograph Giant เนี่ยมันมี skill ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือช่อง Accel ไว้แหละมันก็จะได้พลังเพิ่มขึ้น 8,000 ก็บวกจากผลของ Accel อีกก็คิดขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ Accel 1 หรือ Accel 2 เนาะถ้าใช้ Accel 1 มันก็จะเป็น 27,000 แต่ถ้าเกิดว่าใช้ Accel 2 ก็จะเป็น 22,000 นะคะก็เอาไว้ ตีพวกฟอสนะคะให้เข้า ก็ไม่มีอะไรก็ใส่มา4ใบเพราะว่า ต้องการประหยัด Counter Blast นะครับ ให้ตัวอื่นมันได้ใช้ ก็เลยใส่เป็นตัว Geograph Giant นั่นแหละค่ะ ต่อมาก็จะเป็นของเก่าเหมือนกันนะเป็นเมื่อกี้ไบโนอันนี้เมื่อกี้ขออภัยเมื่อกี้โมโนตัวนี้ก็จะเป็น Binoculus Tiger ความสามารถของมันนะคะก็คือจะแบบประมาณว่า เมื่อมันโจมตีนะเมื่อมันโจมตี vanguard counter blast หนึ่งนะคะขออภัยแสงสะท้อนเนาะ นำการ์ดหนึ่งใบ จากบนสุดของกองการ์ดก็คือส่งการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดลง drop zone นะคะ ความสามารถก็จะขึ้นอยู่กับประเภทของการ์ดก็ skill เสี่ยงทายนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเป็น normal unit ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าเกิดเป็น trigger unit จะสามารถ retire rear guard อีกฝ่ายได้หนึ่งใบ จากนั้นก็จะ เลือก unit แถวหน้าของเรานะสามใบ unit เหล่านั้นก็จะได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ก็เอามาเป็นตัวที่แบบว่าได้ทั้ง retire ได้ทั้งจั่ว แล้วก็ได้เพิ่ม power ให้กับพรรคพวก ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นคู่กับมาทิวดาไม่ใช่ไม่ใช่มาทิวดาเป็นอิซาเบลเนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกียร์สองซะที่ไหนล่ะ เกียร์สองใบสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวนักวิทยาศาสตร์แห่งแสงทมิฬมาทิวดา ตัวนี้คือบอกว่าเป็นตัวที่ชอบอีกนิดนึงนะคะ ด้วยความดัดจริตของมันดูรูปร่างหน้าตานะคะ คุณขาดูหน้าตา ดัดจริตมีการแบบว่าเสยผมเสยผมนั่นแหละ ก็ ความสามารถของมาทิวดาเนี่ยมันบอกว่าเกิดผลเกิดช่อง van ช่อง rear นะ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งส่งการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดลง drop zone ความสามารถก็จะเกิด ตามแต่ละประเภทของการ์ดที่ส่งลงโซนด้วยความสามารถนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น normal unit จนจบ turn ที่มันโจมตีก็คือจบการต่อสู้เอาง่ายๆว่าจบการต่อสู้ที่มันโจมตี แต่จริงๆ บอกว่าจบ turn ก็ได้ในการต่อสู้ที่มันโจมตี เพราะถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถในการ stand ความสามารถเนี้ยผลเนี้ยก็ยังอยู่นะ แต่ list ของโยเท่าที่ทุกคนเห็นไปก็คือไม่มีตัวที่แบบว่าจับ rear guard stand นะเอาง่ายๆ ก็ อ่ะจนจบ turn นะ ในการต่อสู้ที่มันโจมตีอีกฝ่ายเนี่ย จะต้อง call การ์ดสองใบลงมาป้องกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ call พร้อมกันสองใบก็จะไม่สามารถป้องกันได้ แต่มีความสามารถหนึ่งถ้าเกิดว่าส่งการ์ดที่ส่งไปเป็น trigger unit unit นี้ก็จะได้รับ critical +1 อันนี้ก็คือจริงๆก็คือเกรด2จะมีแค่นี้นะคะ ก็ตัวที่กิน counter blast ก็จะมีแค่ตัวมาทิวดากับตัวโมโนคิลัสไทเกอร์แล้วก็เกรดหนึ่งที่กิน counter blast ก็จะมีแทงเมานะคะ ซึ่ง deck เนี้ยที่โยจัดก็คือจะค่อนข้างประหยัด counter blast มากนะคะ เนื่องจากว่าอีเกตเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวไง dam ซึ่งไม่รู้ทำไมมันไม่ยอมให้นะคะภาควี งกงกมาก สุดท้ายกันที่เกรด3นะคะ ของโยก็ขออนุญาตเริ่มจากอีกระเทยคาบาเล่นะคะ ตัวโปรดของโย นั่นก็คือเจ้า มหาปราชญ์แห่งเงาทมิฬอิซาเบลนะคะ ความสามารถของอิซาเบลนะคะ เป็น con text แรกข้างบนนะ เป็น con ในช่อง vanguard นะคะ ถ้าเกิดว่า vanguard อีกฝ่ายนะคะ เป็นเกรด3หรือสูงกว่า ความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่ง จะออกผลทั้งสองแบบนะคะ ก็ เป็นตัวที่แบบว่าช่วยให้เกรเนเล่นได้แบบไหลลื่นขึ้นมาก มาแบบมากจริงๆ แต่จริตจริงๆนี่ตัวเนี้ย อ่ะ skill อย่างที่สองนะคะ text auto เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งส่งการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดลง drop zone ความสามารถเสี่ยงทายและพื้นฐานไม่มีอะไร ก็ผลที่เกิดก็ถ้าเกิดว่าเป็น normal unit นะคะ unit นี้จะได้พลังเพิ่มขึ้น 15,000 แต่ถ้าเกิดว่าเป็น trigger unit นะคะ ก็จะเอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ ซึ่งมันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด 3 เราได้ ride ที่หลังนะคะ เราก็สามารถได้ skill ของมาทิวดาทั้งสองอ๋อไม่ใช่มาทิวดาแล้วว่าลืม เราก็จะสามารถใช้ skill ของอิซาเบลได้ทั้งสองแบบก็คือได้ทั้งพลังเพิ่มขึ้น 15,000 นะคะ ตั้งแต่ ride แรกถ้าเกิดว่าเรา ride ที่หลังนะ วงเล็บ ride ที่หลัง ก็ได้ทั้งเพิ่มขึ้น 15,000 แล้วก็ได้การ์ดขึ้นมือด้วยก็ถือว่าดีนะคะ ตอบโจทย์ตอบโจทย์ตอบโจทย์เกรทเนมากตอบโจทย์จริตกระเทยด้วยแหละอ่ะต่อมานะคะอยู่ที่ ต่อมาจะเป็นนักล่าที่ผ่านการฝึกฝนเลโอเพานะคะ ตัวนี้ก็เอามาลง van แทนแบบมาทิวด้าถ้าเกิดว่ากรณีมาทิวด้าไม่ขึ้นก็เอามาลง van นะ ความสามารถก็ ถ้าคุณมีเกรด3ใน soul นะคะ ความสามารถ auto มันจะทำงาน2ครั้ง ซึ่งอีก text หนึ่งเป็น text auto อันนี้เป็น text con เนาะอีก text หนึ่งเป็น text auto text auto ก็คือเมื่อลงสนาม ส่งการ์ดหนึ่งใบเหมือนเดิม skill เสี่ยงทายส่งการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดลง drop zone ทำความสามารถตามประเภทของการ์ดที่ส่งลง drop zone ถ้าเกิดว่าเป็น normal unit เปิดการ์ด4ใบบนสุดของกอง call การ์ดเกรด2หรือต่ำกว่า จากในนั้นไม่เกิน2ใบ ลงช่อง rear guard ที่เหลือก็สับกอง เอาเข้า deck แล้วสับกอง ถ้าเกิดว่าการ์ดที่ส่งลงไปเป็น trigger unit unit นี้ได้พลังเพิ่มขึ้น 15,000 และ critical บวก1ก็ กรณีที่ไม่มีมาทิด้าก็ ride เป็นตัวเดียวเพาแทนนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครใส่ไหมอะแต่ว่าโยชอบอะมันน่ารักอ่ะเนี่ยเจ้าเนี่ยอีนักวิทยาศาสตร์ผู้ห้าวหาญมาริมาตินนะคะ คือสาเหตุที่ใส่เนี่ย เพราะว่าแบบ จะบอกว่าไงดี จะหวังพึ่งตัว Binoculars Tiger ในการ retire อีกฝ่าย มันก็ได้แค่ตัวดึงอะถ้าเกิดว่าเป็นอีตัวมาริมารินเนี่ย ความสามารถมันบอกว่าเมื่อลงสนามอะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งส่งการ์ดลงสนามเหมือนเดิมปุ๊บ ประเภทถ้าเกิดว่าการ์ดที่ส่งไปเป็น normal unit อีกฝ่ายจะไม่สามารถ intercept ได้จนจบ turn แต่ถ้าเกิดว่าเป็น trigger unit มันจะ retire rear guard อีกฝ่ายทั้งหมดในคอลัมน์เดียวกันกับที่มันอยู่ ก็เอามา retire อีกฝ่ายนะคะ แบบตัดเกมอีกฝ่าย สำหรับ decklist ยูเมโน EP นี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวโยก็ ตื้อเหลือเกินในส่วนของ combo ของเกเนเจอร์นะคะ เนื่องจากว่าผลมันก็ขึ้นอยู่กับ trigger ไม่ใช่ trigger ขึ้นอยู่กับการ์ดที่ส่งลง drop zone จากความสามารถของพวก unit ที่มี skill เสี่ยงทายนะคะ ก็ยังไงก็ฝากชาวช่องนะคะอย่าเพิ่งเบื่อช่อง The Last Friend นะคะ อย่าหาว่ากระเทยไร้สาระอะไรเลยบ่นอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับกระเทยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ The Last ไม่ใช่เพจ The Last Friend ช่อง The Last Friend นะคะ รู้สึกช่วงนี้เมายาคุมหรือไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ